สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องโค้ชบอยอีกครั้งนะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ เป็นรอบชิงชนะเลิศของรายการ Yonex Thailand Open สองพันยี่สิบ นะครับ ซึ่งจะเริ่มทำการแข่งขันตอนเที่ยงตรงนะครับ วันนี้มีนักกีฬาของไทยเข้าชิงด้วยกัน สอง ประเภทนะครับ คู่ที่หนึ่ง คู่ผสมนะครับ ปาร์ตปอป้อ จะชิงกับปาวินจอแดนกับออกตาเวนติ จากประเทศอินโดนีเซียนะครับ แล้วก็ในคู่ที่สามครับ ประเภทหญิงคู่ กิฟกับวิลนะครับ จะเข้าชิงกับเกรเซียโพลีกับอพริโอนีราฮายูจากประเทศอินโดนีเซียนะครับ ยังไงก็ฝากแฟนๆแบดมินตันชาวไทยครับ ร่วมชมร่วมเชียร์ส่งกำลังใจมาให้นักกีฬาแบดมินตันชาวไทยทั้งสอง สองคู่สองประเภท ได้รับชัยชนะในวันนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับครับ ก็ตอนนี้กำลังจะออกไปซ้อมนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาทำคอนเทนต์สนุกๆกันคือ ไปสัมภาษณ์นักกีฬาทายผลรอบชิง ว่าใครจะเป็นผู้ชนะบ้าง และเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าใครแม่นสุด ครับ คู่ผสมครับ วันนี้ใครชนะครับ
คิดว่าบาสแน่นอนค่ะ
ประเภทที่สองชายคู่
ชายคู่ระหว่างไทเปกับมาเลใช่ไหมคะคิดว่าน่าจะน่าจะมาเลค่ะ
ใช่ มาเลย โอเค คู่ที่สามหญิงคู่ครับ
หญิงคู่แน่นอนพี่กิฟพี่วิวของเราค่ะ
โอเค หญิงเดียวครับ
หญิงเดี่ยวคิดว่าน่าจะใช่ค่ะ
อ๋อ คู่สุดท้ายชายเดียวครับ
ชายเดี่ยววิกเตอร์กับจาลองก็น่าจะวิกเตอร์ค่ะ
โอเค
ครับคู่ผสมก็จะเป็นพี่บาสพี่ป้อครับ
โอเค ชาย ชายคู่ครับ
ชายคู่น่าจะเป็นมาเลครับผม
มาเลยโอเคหญิงคู่ครับ
ใช่ครับมาเล หญิงคู่ก็พี่กิฟพี่วิวครับ
ว้า หญิงเดียวครับ
หญิงเดี่ยวน่าจะมาลินครับ
มาลิน อ๋อ คู่สุดท้ายครับ ชายเดียว
โอ้วิกเตอร์น่าจะวิกเตอร์ครับ
โอเค แล้วรายการต่อไปวิวเจอใครครับ รอบแรก
เจอสิงคโปร์ครับ
โอเคครับ โชคดีนะครับ
ครับผม
โอเค คู่ผสมครับ
เราก็ต้องบาสกับพี่ปอปออยู่แล้วค่ะ
โอเค ชายคู่ครับ
ชายคู่โกวิเชียมูกับโกวิเชียมูค่ะ
โอ้พี่เจมส์คู่กับใคร
คู่กับ
<laughs> ดันมีเคียง
ดันมีเคียง
อ่ะหญิงคู่ หญิงคู่
หญิงคู่ก็ต้องพี่พี่วิวค่ะ
โอ้ หญิงเดี่ยว
เอ่อ
พี่บอลสวัสดีครับ
มารินค่ะ
มารินอ๋อและคู่สุดท้ายครับชายเดี่ยว
เอ่อวิกเตอร์
วิกเตอร์เอาขอบคุณครับ ประเภทคู่ผสมครับ
ผมมองไหนมองนี่หรือมองนี่
มองนี่
คู่ผสม บาสพ่อครับ
อ๋อชายคู่ครับ
แต่คู่ใครชิงกับใครอ่ะ
โกวีเชมตามีเกียกับลี่หยางหวังชิลิน
อ่าลี่หยางหวังชิลินครับ
ลี่หยางอ๋อ อ่าคู่ผสมเอ้ยหญิงคู่ครับ
หญิงคู่ก็แน่นอนครับต้องจิมมี่อยู่แล้ว
ว้าหญิงเดียวครับ
หญิงเดี่ยวใครชิงกับใครอ่ะ
ไททูยิงกับมาลิน
โอ้โห ผมว่ามาลินครับ
มาลินคู่สุดท้ายชายเดี่ยว
มาลินฮอนด้า
ไม่ใช่คาโรไลนามาลิน คู่สุดท้ายชายเดี่ยว
วิกเตอร์โซเซนครับ
วิกเตอร์
วิกเตอร์ชิงกับใครนะชิงกับกาลอง
กาลอง
วิกเตอร์แน่นอนครับ
โอเคกาลอง
เซียนเพชรรู้จักครับเซียนเพชร
เดี๋ยวดูเซียนเพชร คู่ผสมครับ
พี่บาพี่ปอ
ชายคู่ครับ
ชายคู่มีใครอ่ะ
โอ้โห โกวิเชมกับตามีเคียงชิงกับลี่หยางกับหวังชิลิน
มาเลเซียค่ะ
มาเลเซียคู่ที่สามหญิงคู่ครับ
กิฟพี่วิวค่ะ
โอ้หญิงเดี่ยวครับ
เดี่ยวน่าจะเป็น
รู้เปล่าใครชิงอ่ะ
มาลินกับ
<laughs> เขาเลือกใครอ่ะ
ไท
ไทซูยิงชายเดี่ยวครับ
ชายเดี่ยว วิกเตอร์ค่ะ
วิกเตอร์โอเคแล้วรายการต่อไปเจอใครครับ
เจออันเซยองค่ะ
อันเซยองโอเคครับขอโชคดีนะครับครับสวัสดีครับ ประเภทคู่ผสมครับ
เอ่อ พี่ป้อกับบาสค่ะ
โอเค
แน่นอน
ชายคู่ครับ
ชายคู่ให้มาเลเซียค่ะ
อ๋อหญิงคู่ครับ
หญิงคู่พี่กิฟพี่วิว
อ่าหญิงเดี่ยว
หญิงเดี่ยววันนี้ยากหญิงเดี่ยวเอิร์ธ ไต้แล้วกัน
ใช่ชายเดี่ยวครับ
วิกเตอร์ค่ะ
โอเคแล้วรายการต่อไปเจอใครครับ
เจอรายการต่อไปเจอเกรเซียค่ะรอบแรกเลย
โอเค สู้ๆนะครับขอให้ล้างตราสำเร็จ
ขอบคุณค่ะ
คู่ผสมครับ
ให้เลือกเหรอ
ให้เลือกว่าใครชนะ
ไทยแลนด์สิคะ
ไทยแลนด์ใครแข่งกันได้
ฮะ มาข้อไหม
โอเคชายคู่ครับ
ชายคู่ใครชิง
<laughs> เอ่อ มาเลกับไทเปอ่ะ
ไทเปโอ้โหสูสีอะเลือกยาก
รู้เปล่ามาเลกับไทเปใคร
เลือกยากอะ
<laughs> โกวิเชมกับตันมีเคียงกับลี่ลี่หยางหวังชิลินใครชนะ
เอา เอามาเลแล้วกัน
เอามาเล แล้วหญิงคู่ครับ
หญิงคู่ก็ไทยสิคะ
โอเคหญิงเดี่ยว
หญิงเดี่ยวเหรอโหเลือกยากอะเพื่อนรักทั้งสองคนเลย
นั่นแหละนั่นแหละ
เลือก เลือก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 เอาใครดีวะ เอาเอาสายก็ได้ค่ะ
เอาตายชายเดี่ยวครับ
ชายเดี่ยว วิกเตอร์กับไอ้นั่นเหรอ
อึ้งกะลอง
โอ้ใครจะสู้วิกเตอร์ได้อะ
อย่างนี้เลือกอึ้งกะลอง <laughs> โอเค
ก็วิกเตอร์แล้วกัน
แล้วรายการต่อไปเจอใครครับ
รายการต่อไปเจอไซน่าเนวาล
รอบแรกใช่ไหม
ใช่
โอเคครับ ขอให้ชนะสบายๆเลย
อาเมนอะ
<laughs> โอเค ขอบคุณครับ วันนี้คู่ผสมใครจะชนะครับ
พี่โอป้อพี่บาสค่ะ
เชื่อว่าพี่มาร์คค่ะ
เฮ้ยอย่าล็อกกันดิ <laughs> อ่าชายคู่ครับ
แชคู่เออ
<laughs> เอ่อโกวีเชมตันวีเคียงกับลี่หยางหวังชิลิน
โกอีเชียง
หนูว่าของพี่ลิน
อ่าแน่ประเภทหญิงคู่ครับ
หนูว่าอินโดอ่ะ
พี่กิฟต์
อ๋อโอเค หญิงเดียว
หญิงเดี่ยวพัชรี
มาลินค่ะ
อ่าแน่ชายเดียว วิกเตอร์กับการลอง
วิกเตอร์
วิกเตอร์ค่ะ
โอเค ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ รายการต่อไปเจอใครครับ ประเภทประเภทหญิงเดี่ยวมูนา
รายการตอบ ประเภทหญิงเดี่ยวคือยังไม่รู้ค่ะเราจับสายวันจันทร์
โอเค หญิงคู่เจอใครครับอันนะ
กูเจอเกาหลีค่ะวางสาม
โอเค ขอให้ชนะทั้งคู่ทั้งเดี่ยวนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่า คิดว่าใครชนะครับ คู่ผสม
พี่บาสพี่ป้อยอยู่แล้วค่ะ มั่นใจมาก
โอ้โห เอ่อชายคู่ครับ
ชายคู่ ชายคู่เหรอคะ ชอบลีหยางค่ะ
อ่าแล้วไม่ชอบเบสล่ะครับ
ไม่ชอบ
หญิงคู่ครับ
หญิงคู่ก็ต้องเป็นพี่กิฟพี่วิวอยู่แล้วค่ะ
อ๋อหญิงเดี่ยวครับ
หญิงเดี่ยว มาลินค่ะ
โอเคชายเดี่ยวครับ
ชายเดี่ยววิกเตอร์ค่ะ
โอเค ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ผู้ผสมครับ
บัตป้อครับเชียร์ไทยครับ
<laughs> ชายคู่ครับ
แต่คู่ ลี่หยางครับ
อ๋อ เอ่อหญิงคู่ครับ
คู่กิฟวิลดีครับ
อ่าหญิงเดี่ยวครับ
หญิงเดียว
<laughs>
มาลินมาลินครับ
มาลิน แล้วก็ชายเดี่ยวครับ
ชายเดียวใครเจอใครครับ
วิกเตอร์กับอึ้งกันลอง
วิกเตอร์ครับ
วิกเตอร์ โอเค รายการต่อไปมาร์คกับต้นน้ำเจอใครครับ
เจออองยูซินครับกับเตยยี่ครับ
โอเค
มาเลเซีย
ขอให้ชนะนะครับ
ขอบคุณครับ
Mix mix double who win
Oh, mixed double is uh, Dechapol Sapsiree ครับ
<laughs> เอ่อ men's double
Men's double uh, Taiwan ครับ
อ่า women double
Women double Thailand ครับ
<laughs> women single
เอ่อมารินครับ
อ๋อ men single
วิกเตอร์ครับ
โอเค thank you very much <laughs> เมย์รักแฟนไหมครับ อ่ะ <laughs> ไอ้ยะ คู่ผสมบอลคิดว่าบาสกับปอปอน่าจะได้แชมป์รายการนี้นะครับ โดยฟอร์มการเล่นแต่ละรอบเนี่ย ค่อนข้างมีความมั่นใจสูงนะครับ ส่วนประเภทชายคู่เนี่ยก็คิดว่าน่าจะเป็นลีหยางหวังชิลิน เพราะว่ามีความเร็วความแรงความเด็ดขาดแล้วก็เหนียวด้วยนะครับ น่าชนะไปได้ครับ ส่วนหญิงคู่ก็น่าจะเป็น เชียร์ยังไงก็ยังเชียร์กิฟวิวอยู่นะครับ เพราะว่าถึงแม้เราจะเป็นรองความเหนียวแน่นนะครับ แต่ว่า เราเล่นในบ้านแล้วก็อยู่ในช่วงที่ชนะเกาหลีมาได้ และยังช่วงที่ยังมีความมั่นใจนะครับ น่าจะ ชนะไปได้ครับ ส่วนประเภทหญิงเดี่ยวตอนนี้มาลินน่าจะมา เพราะว่า มีทั้งลูกเร็วลูกแรงแล้วก็ลูกอาวุธที่มีความเด็ดขาดเยอะมากครับ ประเภทสุดท้ายก็เป็นชายเดี่ยว น่าจะวิกเตอร์ครับ เพราะช่วงนี้อยู่ในช่วง top form แล้วก็ดูแน่นมากแล้วก็ ดูมีความพร้อมที่สุดเลยครับที่จะเป็นแชมป์ เดี๋ยวมาดูกันสุดท้ายแล้ว บอลจะถูกกี่ข้อ ครับจบลงไปแล้วครับสำหรับรายการ Yonex Thailand Open สองพันยี่สิบ นะครับ ซึ่งก็ ขอยินดีกับแชมเปี้ยนในทุกประเภทด้วยนะครับ ก็ อาทิตย์หน้าครับจะมีการแข่งขันต่อไปเลยนะครับ ก็คือรายการ Toyota Thailand Open สองพันยี่สิบ นะครับ ซึ่งจะเริ่มในวันอังคารนะครับ ยังไงก็ฝากแฟนๆแบดมินตันชาวไทยครับ ร่วมชมร่วมเชียร์นักกีฬาไทยในทุกประเภทนะครับ ทาง True Sport นะครับ ถ่ายทอดสดวันละสองคู่เช่นเดิมนะครับ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานักกีฬาทีมชาติไทยทุกคนด้วยนะครับ แล้วเจอกันอาทิตย์หน้าครับ